เพราะที่ไม่ไปเมืองไทย เพราะว่า คนไทยประเทศไทยตอนนี้ก็ ทำแบบทำให้เรารู้สึกว่าคนไทย ใช้งานแรงของเราแบบไม่ใช่เต็มใจอ่ะ
คือผู้หญิงคนนี้นะครับ เขาเคยมาทำงานที่ประเทศไทยจนพูดไทยได้อะไรได้เนาะทุกคนเนาะ แต่มีเรื่องมีราวกัน ระหว่างไทยกับกัมพูชาเขาก็กลับไปเนาะ กลับไปอยู่ที่บ้านเขา และตอนนี้ พอไม่มีการอันนี้กัน เขาก็บอกว่าไม่อยากจะกลับมาแล้ว ไม่อยากกลับมาประเทศไทยแล้ว เพราะว่ากลัวคนไทยใช้เขาแบบ เขาไม่เชื่อใจคนไทยแล้วตอนนี้นะ เขาไม่เชื่อใจคนไทย กลัวคนไทยใช้เขาแบบไม่ได้จริงจังเหมือนอะไร เหมือนแต่ก่อนเนาะ มันเป็นธรรมดาแล้วทุกคน เพราะว่าถ้ามีเรื่องมีราวกัน อะไรมันอยู่ฝังอยู่ในใจ มันก็ต้องฝังอยู่นั่นแหละเนาะ มาเป็นแรงงานมันก็ต้องแบบ มันก็ต้องมีหวาดระแวงกันอยู่นั่นแหละ เพราะว่ามันมีเรื่องมีราวกันเนาะทุกคนเนาะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่อยากจะกลับมาทำงานที่ประเทศไทยแล้ว ตอนนี้เขาขออยู่กัมพูชาดีกว่า เขาบอกว่า คนไทย ไม่มีคนดีอะไรประมาณนี้เนาะ เขาพูดถึงเนาะ นี่แหละทุกคน บุญคุณที่เขาเคยมาทำงานที่ประเทศไทยเนาะ พอกลับไปเขาก็พูดให้ เราแบบนี้ใช่ไหมทุกคน พอกลับไปแล้วเขาก็พูดให้คนไทยแบบนี้ เขาไม่นึกถึงบุญคุณที่เขามาทำงานที่ประเทศไทยอาศัยประเทศไทยเนาะ พออย่างนี้เขาก็พูดให้เราว่า พูดให้ประเทศไทยว่าแบบ สิ่งที่ไม่ดี ก็อยากจะบอกว่าคนไทยนะ เป็นคนที่ใจดีนะ แล้วก็ ขี้สงสารคน ชอบให้โอกาสคนนะ คนไทยนะ ไม่ได้ใจร้ายหรอกนะคนไทยนะ ถ้าทำดีเขาก็ให้อภัยอยู่แล้วแหละ แต่ว่า เป็นคนเขมรนี่เขาจะให้อภัยหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าเขาเขมรมันเชื่อใจไม่ได้แล้วทุกคนเนาะ สุดยอด เดี๋ยวให้ดูคลิปอีกทุกคน เขาพูดว่าอย่างไรบ้างเนาะ
เพราะที่ไม่ไปเมืองไทย เพราะว่า คนไทยประเทศไทยตอนนี้ก็ ทำแบบทำให้เรารู้สึกว่าคนไทย ใช้งานแรงของเราแบบไม่ใช่เต็มใจอ่ะ ดูแล้วทุกวันนี้ดูประเทศ ไทยแล้วก็ทหาร มาทำลายเมืองไทยกับเมืองกัมพูชามาทำลายทหาร แล้วก็ดูแล้วสงสารไม่อยากกลับเมืองไทยแล้วเพราะว่าเมืองไทย คนดีน้อยไม่มีคนดีหรอกเขาอยากได้ดินเขมรนั่นแหละดินกัมพูชา อันนี้ก็ไม่อยากไปไทยแล้วอยู่บ้านนี่แหละอยู่กัมพูชาทำงานทำหากิน เลี้ยงครอบครัวไม่ไปแล้วเมืองไทย